เจ้าเชษ จึงจำใจต้อง ขายอุทยานท่านเศรษฐีตามราคาที่เสนอไป แต่ก็ยังนึกไม่ออกว่า ถึงแม้เราจะตกลงขาย แล้วก็ได้รับวินิจฉัยว่าต้องขายนะ ก็จะดูสิ ท่าน เศรษฐีนี่ จะไปได้ถึงไหน ส่วนท่านเศรษฐีดีใจ สั่งบริวารทันทีเลยให้นำเกวียนบรรทุกเงินจำนวนหลายร้อยเล่มเกวียน เพื่อนำมาปูเรียงเต็มพื้นที่อุทยานโอ้โห แล้วก็ มาเรียงเงินจริงๆเป็นบุคคลประวัติศาสตร์ที่โลกไม่เชื่อว่าจะมีคนอย่างนี้ในโลก เหมือนโลกไม่เชื่อว่าจะมีคนอย่างนี้ในโลกเหมือนกัน ที่ทุ่มเทชีวิตจิตใจในการสร้างบารมี ปรารถนาภูมิมันยิ่งใหญ่ ที่จะรื้อสัตว์ขนสัตว์ ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีบริวารตนปูเงินเรียงกันโดยเริ่มจาก ภายใน ออกมาข้างนอกคือท้ายสวนนั่นเลย เลื่อนมาปูมาเรื่อยปูมาเรื่อย เป็นลำดับโอ้โห ปูมา ทุกอันจรดกันเรียงกันอย่างมีระเบียบ ดูสิ นี่ปูกันมาแล้ว ส่วนในบางแห่งที่มีต้นไม้หรือแอ่งน้ำก็จะกองเอาไว้ โดยกะให้เท่ากับพื้นที่บริเวณของต้นไม้หรือแอ่งน้ำคือถ้ามีแอ่งน้ำตอนนั้นมันปูไม่ได้มันจมน้ำก็เอากองไว้กะคะเนโดยสายตาว่ามีพื้นที่ขนาดนี้ถ้ากองนี้ปูแล้ว เท่ากับพื้นที่ หรือที่มีต้นไม้ก็จะกองไว้เนื้อที่ต้นไม้สัก กี่เมตร ก็กองไว้ เงินที่ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีขนออกมาคราวเดียวยังไม่พอ ขาดเพียงพื้นที่บริเวณซุ้มประตูทางเข้า ขนมาทีเยอะแยะ ท่านเศรษฐีจึงให้บริวารรีบกลับไปขนมาอีก เพื่อปูด้วยใบหน้าที่สดชื่นผ่องใส ที่เรากลับมาดูเจ้าเชษ ปกตินั้นเป็นคนตระหนี่ ไม่ยอมจ่ายทรัพย์ของตนง่ายๆใครมาขอก็บอก เชิญไปข้างหน้าก่อน ทีนี้บริวารของท่านดิ กลับมาเล่าให้ฟังเพราะคอยฟังข่าวตลอด โอ้ท่าน ดูสิฝุ่นฟุ้งเลยเนี่ย เขาขนมาถึงตรงนั้นเขาปูมาถึงตรงนี้ดูตรงนี้ เจ้าเชษเนี่ย ฟังทีก็ระทึกทีฟังทีระทึกทีโอ้โห ตายแล้วนี่ มาถึงครึ่งสวนแล้ว3/4ของสวนแล้ว เหลืออีกนิดเดียวแล้วเนี่ย มาเรื่อยๆเลยเนี่ย ในที่สุดจากการอกสั่นขวัญแขวนเปลี่ยนแปลงจิตใจท่านใหม่ ให้เกิดศรัทธาขึ้นบอกโอ้โหเห็นแล้วขนลุกตอนแรกตกใจ ประวันพรั่นพรึง นะเขาเห็นคนเอาจริงเนี่ย ขนลุกสู้ เปลี่ยนจากใจที่มืดบอดด้วยความตระหนี่เนี่ยมาเลื่อมเป็นเงาและใสกระจ่างด้วยความศรัทธา ในการกระทำของ ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเนี่ยผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตรยุคนั้นเนี่ย โอ้ ที่ผืนน้อยเราคงไม่เหลือแล้วเนี่ย ท่านเศรษฐีเล่นปูลาดเงินจนเต็มพื้นที่แล้วโอ้โอ้โอ้ เลยให้บริวารไปเชิญท่านเศรษฐีมา ท่านเศรษฐีพอแล้ว ขอให้ ฟังให้ดีนะตอนนี้เลย ท่านเศรษฐี เดี๋ยวหยุดก่อนพอก่อนจะเพิ่งปูอีก ขอให้ท่านเหลือที่ไว้ตรงนี้ให้กับเราเถอะ ไม่ต้องนำเงินมาปูลาดแล้วนะเราขอร่วมบุญด้วย โดยถวายพื้นที่นี้ให้แก่พระศาสนา แต่ก็ต้องมีข้อแม้อยู่ดีแหละ ถึงศรัทธายังไง ท่านเศรษฐีก็นึกในใจว่าเจ้าเชษฐ์ราชกุมารนี้เป็นผู้มีชื่อเสียงมีคนรู้จัก การที่เจ้าเชษฐ์มาเลื่อมใสในพุทธศาสนาย่อมเกิดผลดี ท่านเศรษฐีจึงตัดสินใจถวายส่วนที่เหลือนั้นให้แก่เจ้าเชษฐ์ได้มีส่วนแห่งบุญ แล้วก็ ตรงนั้นเป็นทางเข้าซะด้วย ทางเข้าเนี่ย เจ้าเชษฐ์สั่งให้บริวารสร้างซุ้มประตู7 ชั้นบนพื้นที่ที่ว่างนั้น สร้างซุ้มกัน7 ชั้นกันไปเลย เฉพาะซุ้มนี้เนี่ยตอนนี้พอเกิดศรัทธากันมาแล้วเนี่ย ใช้ทรัพย์ทั้งสิ้น18 โกฏ โดยเอาเงินที่ได้จากท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีปูนั่นแหละเอามาสร้างซุ้ม แต่ขอให้มีชื่อของตัวติดเอาไว้ ตรงนี้หน่อยนึง ว่า เชตวัน เพราะนั้นคนทั่วไปจึงมักจะเรียกวัดนี้ว่าวัดพระเชตวัน ถือว่าเป็นการให้เกียรติเจ้าเชตด้วย แต่ก็ต่อท้ายว่า อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ท่านก็ใช้ทรัพย์ก่อสร้างวัดทั้งสิ้น18 โกฏเหมือนกัน สถานที่นี้ก็เป็นวัดที่พระบรมศาสดาเสด็จจำพรรษามากที่สุดถึง19 พรรษา และจะเป็นหนึ่งในสถานที่4 แห่ง ที่เรียกว่าอวิชหิตสถาน คือเป็นสถานที่ประทับประจำของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ซึ่งมีความแคบกว้างต่างกันตามยุคสมัยคือที่ตรงนี้ ก็เคยเป็นที่ประทับเป็นศูนย์กลางการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนก่อนก่อนจะซ้ำที่เดิมนั่นนะ ตรงนั้นถึงได้เรียกว่าอวิชหิตสถาน จะย้อนหลังไปในสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่า พระวิปัสสีพุทธเจ้า มีเศรษฐีท่านหนึ่งชื่อว่า ปุณพสุมิตร ปุณพสุมิตร ท่านปุณพสุมิตร ซื้อที่ดินสร้างวัด ถวายในพุทธศาสนาเหมือนกัน ด้วยการ ปูเรียงด้วยอิฐทองคำ บนพื้นที่1 โยชน์ คนอัศจรรย์ที่ ไม่รู้จะไปใช้คำว่าอะไรแหละเห็นไหม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้ใช้เงินปู แต่พระวิปัสสีพุทธเจ้าเนี่ย ทอง ปูกันอย่างนี้เลยนะ คือมีบุคคลเหมือนเจ้าเชษเนี่ยในยุคนั้นก็มี แล้วก็มีบุคคลเหมือนท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเนี่ย ก็มี เหมือนมันแปลกทีเดียวแหละนี่เป็นเรื่องที่แปลก ในสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระสิขี มีเศรษฐีชื่อสิริวัฒะ ท่านได้ซื้อที่สร้างวัด ในที่เดียวกันนี้ ด้วยการปูลาดข่ายทองคำลงบนพื้นที่ เอาทองมาทำเป็นตะข่าย ปูเต็มเลย3 คาวุธ3 ชั่ววัวร้อง ตอนที่เงียบๆนะ ดังกันไปเลยนะ ในสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าเวสสภู ซื้อที่สร้างวัดในที่เดียวกัน ถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยการปูเรียง รอยเท้าช้างทองคำคือไปถอดแบบเท้าช้างแล้วเอาไปหล่อทองคำ บนพื้นที่ครึ่งโยชน์ นี่ก็ทำบุญกันขนาดนี้นะ นี่คือเรื่องจริงที่มีปรากฏแล้วในอดีตที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเล่าให้ฟังเองเลย ในสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระโกกุสันทะมีเศรษฐีชื่ออัจจุตะ ปูเรียงด้วยอิฐทองคำลงบนพื้นที่1 คาวุธ นี่อิฐทองคำเนาะอิฐก้อนใหญ่ๆเลยนะ เนี่ยหล่อเท่าก้อนอิฐ ปูเรียงกันไปเลยเนี่ยทำเป็นเล่นไป สมัยนี้ทองแพงเลยนะเนี่ย อีกพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระโกนาคมนะ ปูเรียงด้วยเต่าทองคำ ถอดแบบเต่า หล่อด้วยทองคำปูเรียงเต็มพื้นที่เลย ในสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่งนี่มีหลายพระองค์ทีเดียวทรงพระนามว่าพระกัสสปะพุทธเจ้า มีเศรษฐีชื่อสุมังคละ ปูเรียงด้วยเต่าทองคำอีกเหมือนกัน โอ้โห เต่าทองคำ ในสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่ง พระองค์ของเรานี่แหละ ทรงพระนามว่าพระสัมมณโคดมพุทธเจ้ามีเศรษฐีชื่อ อนาถบิณฑิกะเศรษฐี นี่ใช้เงินปูเรียงจำนวน18โกฏ นี่18โกฏ แล้วก็ได้เริ่มวางแผนก่อสร้างวิหาร อันนี้ช่างชั้นหนึ่งมาเลย และสิ่งต่างๆภายในวัดเช่นที่พักสงฆ์ ที่พักพระอาคันตุกะนี่ หอฉันนี่หอฉันเศรษฐี สะโบกขรณี มณฑป เรือนเก็บของ เป็นต้น และสร้างอะไรอีกเยอะแยะ โดยเริ่มสร้างพร้อมกันทุกจุดเพื่อจะได้ทันใช้งานก่อนวันเข้าพรรษาซึ่งเหลืออีกไม่กี่เดือนโอ้โหทำกันทั้งวันทั้งคืนโบกขรณี มณฑป เรือนเก็บของ เป็นต้น และสร้างอะไรอีกเยอะแยะ โดยเริ่มสร้างพร้อมกันทุกจุดเพื่อจะได้ทันใช้งานก่อนวันเข้าพรรษาซึ่งเหลืออีกไม่กี่เดือนโอ้โหทำกันทั้งวันทั้งคืนเลย ซึ่ง ล้วนแต่เป็นช่างที่มีฝีมือทั้งสิ้นทั่วนครสาวัตถี ท่านเศรษฐีมาบัญชาการเองเลย การก่อสร้างวัดพระเชตวันจึงเสร็จเรียบร้อยตามกำหนด รวมค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างวัดทั้งหมด18โกฏ แล้วท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ได้ส่งคนไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อกราบทูลให้พระพุทธองค์ทรงทราบ และก็อาราธนาให้เสด็จไปกรุงสาวัตถี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมเหล่าพระสาวก เสด็จออกจากนครราชคฤห์ไปสู่นครสาวัตถี ท่านเสด็จโดยพระบาทนะเดินไปทรงพระดำเนินไป พักไป มีผู้มีบุญมา แสดงท่านก็แสดงธรรมไป แล้วก็สอนพระภิกษุด้วยสอน อุบาสกอุบาสิกาไปด้วยตลอดเส้นทางเลยนะ ส่วนท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีได้จัดเตรียมการฉลองวิหารอย่างยิ่งใหญ่ ในวันที่พระพุทธเจ้าและเหล่าพระสาวกเสด็จมาถึงวัดพระเชตวัน ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ได้ส่งบุตรชาย พร้อมด้วยบริวารอีก500คน ออกไปต้อนรับเสด็จ บุตรชายของท่านเศรษฐีชื่อกาละ พร้อมบริวาร500คนถือธง500คัน อันเรืองรองไปด้วยผ้า5สี เห็นไหม บริวารทั้ง500คนโบกสะบัดธงเพื่อต้อนรับพุทธองค์และเหล่าพระสาวก ถัดจากการต้อนรับของขบวนบุตรชายเศรษฐีก็ถึงขบวนธิดาของเศรษฐีอีก2ท่าน คือนางสาวมหาสุภัตตา และนางสาวจุลสุภัตตา เธอทั้งสองยังเป็นนางสาว ดูดวงตาเธอ relax and alert ทีเดียว ธิดาสาวทั้งสองพร้อมด้วยบริวารอีก500ถือหม้อน้ำ อันเต็มไปด้วยน้ำเพื่อรอต้อนรับเสด็จ ถัดจากนั้นไปจึงเป็นขบวนของภริยาของท่านเศรษฐี พร้อมด้วยหญิงอีก500คน ถือถาดอันเต็มไปด้วยอาหารจ้า รอต้อนรับพระบรมศาสดาแหมกำลังหิวเดินมันหิวว่ามีน้ำมีธงให้สบายใจก่อนไงน้ำเผื่อกระหายน้ำอาหารเผื่อหิวไง แล้วก็จะถึงท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี แต่งชุดใหม่เลย แล้วก็ออกไปต้อนรับพระบรมศาสดา เป็นขบวนสุดท้ายพร้อมกับเพื่อนเศรษฐีอีก500คน หมายความมีเศรษฐีตามมาอีก500นี่ เห็นไหมจริงๆแล้วจะมีเศรษฐีที่รวยกว่าท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีอีกนะ แต่ว่าใจเนี่ยไม่เหมือนท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ที่ก็มีสมบัติจักรพรรดิในยุคของท่านตั้งเยอะแยะตั้งหลายท่าน แต่ว่าใจไม่เหมือนท่าน เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมเหล่าพระสาวกเสด็จมาถึงขบวนต้อนรับของท่านเศรษฐี พระองค์ก็ทรงให้อุบาสก บริษัทเดินนำหน้าเพื่อนำเสด็จเข้าสู่พระเชตวันเห็นไหม ผู้ชายเนี่ย จะเข้าไปใกล้พระรัตนตรัย นี่ นำเสด็จเข้าเลยเขาจะมีขั้นตอนกันเราจะต้องศึกษาให้ดีขั้นตอนเนี่ย ธง น้ำ อาหาร กระบวนท่านเศรษฐีใช่ไหมจ๊ะ แล้วก็อุบาสกนำหน้าพระ พระองค์ทรงเปล่งพระฉัพพรรณรังสี ทรงกระทำให้บริเวณนั้นเป็นประดุจ ทองคำเหลืองอลามไปเลย ครอบคลุมไปเลย เพิ่มมูลค่าและคุณค่า ขึ้นใจก็ปีติเบิกบานทีเดียว พระองค์ทรงเสด็จด้วยพุทธลีลาอันหาที่สุดไม่ได้คืองดงามมาก และด้วยพุทธสิริอันหาสิ่งเปรียบไม่ได้ เนี่ยงดงามสง่างามจะเด่นที่สุด เพื่อให้ทุกคนในที่นั้นปลื้มปิติ จากนั้นพระองค์พร้อมด้วยเหล่าพระสาวกเสด็จประทับนั่งบนอาสนะที่จัดไว้อย่าง เรียบร้อยจัดไว้อย่างดี ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีได้กราบทูล ถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ควรจะปฏิบัติอย่างไรกับพระวิหารนี้ คือก็มีศรัทธาสร้างเสร็จแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อก็ต้องกราบทูลถามท่าน พระองค์ก็ตรัสตอบว่า ท่านเศรษฐี ขอท่านจงถวายแด่สงฆ์ที่อยู่ในทิศทั้งสี่ทั้งที่มาแล้วและยังไม่ได้มา คือถวายให้เป็นส่วนรวมเลยเป็นของกลางของคณะสงฆ์ไปเลยเป็นส่วนรวม ท่านเศรษฐีรับพุทธดำรัสด้วยความปลื้มปิติ เบิกบานใจมาก จากนั้นก็ ตั้งจิต จะอุทิศให้กับสงฆ์ที่มาในทิศทั้งสี่เป็นส่วนรวมแล้ว ก็ เอาน้ำเต้าทองมาหลั่งน้ำลงบนพระหัตถ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วกล่าวคำถวายพระวิหารนี้ว่า ข้าพระองค์ขอถวายวัดพระเชตวันนี้ แด่สงฆ์ทั้งสี่ทิศ ทั้งที่มาแล้วและยังไม่ได้มา โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระประมุข เนี่ยพอเทน้ำลงบน พระหัตถ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็กล่าวคำถวายอย่างนี้ หลังจากที่พระองค์ทรงรับการถวายวัดพระเชตวัน จากท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีแล้ว ท่านก็ทรงกระทำอนุโมทนา ตรัสถึงอานิสงส์การถวายมหาวิหารนี้